ครับสวัสดีครับสำหรับคาดการณ์ตลาดประจำวันพฤหัสที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับวันนี้เราก็คาดว่าตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับจากหลังจากเมื่อวานก็มีการย่อตัวลงมาพักฐานนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการพักฐานระยะสั้นเนอะวันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวขึ้นไปต่อนะครับแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ และบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็ตาม sentiment ของตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับที่กลับมามีความหวังในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกที่เห็นสัญญาณบวกมากขึ้นนะนะครับก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นประสานกับ การคาดการณ์ของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ที่จะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกระลอกนะครับก็เป็นรอบที่สี่คาดว่าน่าจะได้เห็นรอบนี้เนี่ยวงเงินก็อาจจะอยู่ที่บริเวณหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นปัจจัยหนุนให้ตลาดเนี่ยกลับมาเปิดรับความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ในโหมดของ Risk On อีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่วันนี้นะครับประเด็นหลักเลยก็ต้องติดตามในเรื่องของหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับที่มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นลุ้นผลการประชุม โอเปก พลัส เนี่ย ในการประชุมรอบฉุกเฉินคราวนี้นะครับมีการประชุมกันวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะปรับลด กำลังการผลิตน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบถึงสิบห้า ล้านนะที่ตลาดคาดไว้นะครับล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งก็จะช่วยลดอุปทานน้ำมันดิบส่วนเกินออกไปได้บ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวผันผวนอิงทางบวกได้ในระยะสั้นนะครับแต่ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังชะลอตัวลงอยู่เนี่ยก็เป็นภาวะที่ยังกดดันตุของอุปสงค์นะครับอันนี้ก็เป็นอ่าเป็น factor ที่อาจจะต้องเตือนไว้นิดนึงสำหรับราคาน้ำมันฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งหวังว่าเขาจะปรับตัวราคาน้ำมันจะปรับตัวขึ้นไปเหนือสี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญยางก่อนนะครับก็คร่าวๆเลยก็คงไปยืนแถวๆบริเวณสามสิบได้ก่อนนะครับในระยะสั้นนะครับ สำหรับปัจจัยภายในประเทศนะครับเรามีมุมมองเชิงบวกนะครับเราก็ยังมีมุมมองเชิงบวกอยู่ต่อการออกมาตรการดูแลผู้เยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ชุดที่สามเนี่ยวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับ ก็ คิดเป็นราว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อ่ะนะครับเพื่อดูแลประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับคาดว่าจะเป็นปัจจัยบวกเข้ากระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับแล้วก็กระตุ้นภาพเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวได้ในครึ่งหลังของปี หนุนภาพรวมของตลาดฟื้นตัวขึ้นได้ในขณะที่หุ้นในกลุ่มธนาคารก็ดูแล้วยังคงได้รับ sentiment เชิงบวกนะครับจากการมาตรการที่ปรับลดเงินนำส่งกองทุนฟื้นฟู เอฟ ไอ ดี เอฟ นะครับ จากเดิมร้อยละ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ของฐานเงินฝากเป็นระยะเวลา สอง ปี เพื่อให้สถาบันการเงินเนี่ย ไปปรับลดอัตราดอกเบี้ย คือเขาจุดประสงค์เนี้ยก็คือเพื่อปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ ให้กับประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจนะครับ คาดว่าประเด็นตรงนี้ส่งผลดีนะครับ ส่งผลดีต่อตัวของดอกเบี้ยจ่ายที่จะปรับลดลงไปนะครับ แต่ก็จะได้รับแรงกดดัน คละคลุ้งกันไปตามตามการปรับลดของแต่ละธนาคารที่เดี๋ยวคาดว่าน่าจะได้เห็นการปรับลดแหละนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดสองสาม ถึง ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อย่างไรก็ตามเราก็มีความกังวลนะครับ ต่อแนวโน้มการทยอยปรับลดประมาณการของผลกำไร ไตรมาสหนึ่งของบริษัทจดทะเบียนแล้วก็ของตลาดนะครับ ที่นักวิเคราะห์เนี่ยจะเริ่มที่จะเห็นภาพของการปรับลงมาในช่วงของสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ เราก็มองว่าจริงๆแล้วประเด็นนี้ตลาดตอบรับในเชิงลบไปค่อนข้างมากแล้วนะครับ แต่มันก็จะเป็นปัจจัยที่ยังจำกัดอัพไซด์ของตลาดได้ในระยะถัดไปนะครับ สำหรับทีมการลงทุน เราก็ยังแนะนำให้นักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับ ทยอยซื้อสะสมหุ้นในกลุ่ม Value Play ซึ่งเป็นหุ้นที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงก่อนหน้านะครับ แล้วก็อยู่ต่ำกว่ามูลค่าเหมาะสมค่อนข้างมาก รวมทั้งหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างด้วยเช่นกันนะครับ จากโอกาสในการรับ งานจากภาครัฐที่น่าจะเริ่มเข้ามาประมูลในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้นะครับ อาทิตัวของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกนะครับ ผู้แนะนำก็จะเป็นตัวของ STEC อ่า CK UNIQ นะครับ แล้วก็หุ้นในตัวของ Value Play ก็จะเป็น SCC Advance KTB CPF แล้วก็ GPSC นะครับผมสำหรับภาพทางเทคนิคของ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ นะครับ ในภาพรายวันเนี่ย ราคาเองก็ปรับตัวนะครับ ขึ้นปิด Absorption Gap ที่เปิดไว้ก่อนหน้า แล้วก็เริ่มอ่อนตัวลงบ้างเล็กน้อย ในขณะที่เครื่องมือทางเทคนิคตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังคงให้สัญญาณซื้ออยู่นะครับทำให้คาดว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ แนวรับอยู่ที่บริเวณ แปดร้อยห้า และ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ต้นแนวต้านอยู่ที่บริเวณ แปดร้อยยี่สิบห้า และ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ กลยุทธ์ก็แนะนำหาโอกาสเปิดสถานะรองนะครับ ที่บริเวณ เจ็ดร้อยสามสิบ Trailing Stop อยู่ที่บริเวณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ยังคงถือต่อไปนะครับ ตัวของตัวของกลยุทธ์ของเราก็คือไอตัวรองที่ถืออยู่ เจ็ดร้อยสามสิบ นะครับ ก็ยังโฮต่อไปนะครับ แล้วก็จุด stop นี่คือ trailing stop เนี่ยอยู่ขึ้นมาแล้วอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สำหรับตัวของภาพทองคำราคาทองคำเองก็เรียกได้ว่า breakout นะครับ แนวต้านบริเวณเส้นแนวโน้มขาลงระยะสั้นนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นทำจุด จุดสูงสุดใหม่ในภาพระยะสั้นเช่นเดียวกันก่อนที่จะอ่อนกำลังลงบ้างเล็กน้อยในขณะที่เครื่องมือทางเทคนิคตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคงให้สัญญาณซื้ออยู่แต่ว่า อาร์ เอส ไอ และ Modify Zone อยู่ในภาวะ Overbought แล้วนะครับทำให้คาดว่าราคามีโอกาสที่จะแกว่งตัวด้านข้างอิงทางลงเพื่อปรับฐานใหม่ได้นะครับแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ และบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ แนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ และบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะครับกลยุทธ์แนะนำเปิดสถานะรองเมื่อราคาย่อตัวนะครับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ และบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับสำหรับพอร์ตการลงทุนเราก็ยังคงถือตัว เอส ซี ซี อาร์ ที เค ที บี ซี พี เอฟ แล้วก็ จี พี เอส ซี อยู่นะครับโดย ทั้งสามทั้งสี่ตัวเนี่ยถือตอนนี้มีกำไรอยู่ราวๆ สิบสามถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือต่อนะครับทั้งหมดนะครับตัว เอส ซี ซี Trailing Stop จะอยู่ที่บริเวณ สามร้อยสิบเอ็ด นะครับตัวของ เค ที บี จะอยู่ที่ Stop จะอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับตัวของ อาร์ ซี พี เอฟ นะครับ Trailing Stop อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ จี พี เอส ซี Trailing Stop อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ
ขอบคุณครับ